มา สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ น้องกัสจังหนูอยู่ไหนคะ
กัสจังอยู่ไหนฮะหลังนี้ผิดบ้านเลยฮะเอาทีมงานออกเร็ว ผิดบ้านผิดบ้านออกก่อน
นี่เห็นไหมพี่ตั๊กบอกว่าน้องเขาชอบสีชมพูก็คือชอบ
ใช่
เป็นเบาะของซานริโอ
ไม่ใช่หรอก
รถมินิก็เป็นสีชมพู
อืม
ไม่ไปอยู่ดรีมเวิลด์ลูก
พบกับความสนุกเหล่านี้ได้กับรายการบ้านใครวะ
บ้านใครว่า ทางช่องสตาร์แม็กซ์แซ่บทั้งช่อง
มาเย็นทำอะไรเนี่ย
นี่อะไรฮะ ยืนนิ่งๆไปน้อง ยืนนิ่งๆไปเย้ ครีมกันแดดก็คือมีอยู่สี่อย่างด้วยกัน
ได้ ใช่ค่ะ
ขอลองกลับไปใช้ได้ไหม
ได้ได้เลย
สักลังหนึ่ง ได้ได้ได้
อ่ะพี่
ไม่คือ
รักรักมากเนี่ย
อ่ะ
ไม่รักไม่ให้นะเนี่ยอ่ะ
เออ
ลังลังนี้ของพี่ลังนี้ของเปิ้ลนะ
อ๋อ ลังนี้
เออ
ให้พี่
เออ
นากระจังเนี่ยเป็นที่เลื่องลือมากเลยนะฮะ
เรื่องลือยังไงคะพี่
เอาสวยไง
สวยไปที่พูดถึง
สวยมากจริงๆจริงๆห้องนอนคุณน้าอยู่ไหนครับอยากบุกจังเลยฮะ
ชั้นสามพี่ชั้นสาม
อยากซื้อคอนโด ให้คุณน้าอยู่จังเลยเนี่ย ไม่
หนูไม่เกี่ยว
คือพี่รู้ไงกัสจัง ถามดีๆ หาละครด้วยกัน หยอกเล่นหยอกเล่น